มาเดี๋ยวมาต่อกันที่นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ จาก Garmin นะครับเพื่อนๆครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ถือเป็นการพรีวิวให้เพื่อนๆฟังกันก่อนนะครับ ว่าสเปคของเจ้าตัวนาฬิการุ่นใหม่ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ เรือนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับตัว Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกา Smart Watch ที่ออกแบบมาเพื่อนักกีฬานะครับที่ให้ความสำคัญเรื่องการวิ่ง แล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องของไตรกีฬานะครับอย่างจริงจังครับใครที่เป็น Serious Runner ใครที่เป็น Serious Triathlon เนี่ยนะครับผมก็ยังขอแนะนำว่า เก้าเจ็ดศูนย์ ก็จะเป็นนาฬิกาสำหรับคุณได้เลยนะครับส่วนจุดเด่นของ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับกระจกเป็นกระจก Sapphire นะครับ AMOLED นะครับที่หน้าจอสว่างดีมากนะครับเห็นตัวเลขทุกอย่างชัดเจนดีนะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีฟังก์ชันใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือไฟฉายนะครับเพื่อนๆครับอยู่ตรงนี้ฮะพอกดปุ๊บจะมีไฟฉายโผล่เข้ามาด้วยนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากนะฮะ ไฟฉายเล็กๆอันนี้นะครับช่วงเวลาที่เราเข้าไปในที่มืดๆนะครับก็จะใช้ไฟฉายเล็กๆเนี่ยช่วยส่องมองเห็นแสงสว่างได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือนาฬิกาเรือนนี้มีไมโครโฟนแล้วก็ speaker ด้วยนะครับเพื่อนๆก็สามารถโทรศัพท์ได้เลยนะครับมีฟังเพลงเปิดเพลงฟังนิดหน่อยนะครับ สามารถใส่เพลงเข้ามาในนาฬิกาได้นะ หรือ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับอย่างเช่น Spotify นะครับซึ่งต้องดาวน์โหลดผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะใส่เพลงเข้าไปเนี่ยก็ต้องต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ นอกจากนี้ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ ก็จะมีการให้ข้อมูล Running Dynamic ที่ครบถ้วนนะครับมีการใช้เซ็นเซอร์ เอช อาร์ นะครับวัด Heart Rate ของเรานะครับที่ด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะครับเป็น Gen ห้า เช่นเดียวกันกับตัว ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับนี่ใช้ตัวเดียวกันเลย และใน เก้าเจ็ดศูนย์ เรือนนี้มี อี ซี จี เรียบร้อยแล้วด้วยครับและสิ่งที่เหมือนกับตัว ห้าเจ็ดศูนย์ อีกนะครับนั่นก็คือการใส่ฟีเจอร์ของ Skin Temperature นะครับแล้วก็ Breathing Variation นะครับที่ช่วยวัดอุณหภูมิของผิวหนังของเรานะครับแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของการหายใจของเราในช่วงเวลาที่เราพักผ่อนนะครับและเสริมเข้าอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับแต่อันนี้จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะครับนั่นก็คือ ตัวของ เอช อาร์ เอ็ม หกร้อย เป็นสายคาดอกนะครับใครที่อยากใช้นาฬิกา Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการบอกถึง Running Economy นะครับ Step Speed Loss พวกนี้ฟังก์ชันแบบนี้นะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ตัวสายคาด เอช อาร์ เอ็ม หกร้อย นะครับซึ่งจะวางขายในช่วงเวลาเดียวกันนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าเราใช้ตัว เอช อาร์ เอ็ม หกร้อย นะครับ ควบคู่ไปกับตัว Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ แล้วเนี่ย จะช่วยให้เพื่อนๆนั้นมีข้อมูล Running Economy นะครับของตัวเองนะครับ Running Economy นั้นบอกอะไรนะครับ บอกถึงการประหยัดพลังงานในการวิ่งของเรานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมี วี โอ ทู Max ที่เท่ากัน นักกีฬา สอง คนที่มี วี โอ ทู Max ที่เท่ากันนะครับ แต่คนหนึ่งมี Running Economy ที่ดีกว่า ก็หมายความว่าเขานั้นจะวิ่งได้ดีกว่าเร็วกว่านะครับ เพราะว่าเขาสามารถประหยัดพลังงานในการวิ่งได้มากกว่านักวิ่งอีกคนหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปไล่รายละเอียดของนาฬิกา Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ขอบอกราคาก่อนก็แล้วกันนะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือค่าตัวของ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ เรือนนี้นะครับเพื่อนๆครับ และสีในมือของผมนะครับ นั่นก็คือสี Soft Gold Titanium นะครับ ที่มาพร้อมกับสายสี French Grey Translucent Indigo ครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เก้าเจ็ดศูนย์ มีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาหน้าจอช่วงเวลาตอนเย็นก่อนนอนนะครับ นี่เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เติมเข้ามาพร้อมๆกับตัว ห้าเจ็ดศูนย์ เลยนะครับ นั่นก็คือ Good Evening Evening Report นะครับ ที่จะบอกว่าวันนี้นะครับแบต Body Battery ของเราเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างนะครับ มันจะสรุปผลรายวันให้กับเรานะครับ แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรนะครับ พรุ่งนี้เราต้อง Body Circuit สามท่านะครับ ยี่สิบห้า นาที สภาพอากาศในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างตอนตีห้านะครับ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศา พระอาทิตย์ขึ้นตีห้าสี่สิบแปดนาทีนะครับ Sleep Coach คืนนี้ต้องนอน เก้า ชั่วโมง หรืออย่างน้อยบวกอีกหนึ่งชั่วโมง สิบ นาที ผมไม่มีทางทำได้แน่นอน Body Battery นะครับ ก็พลังงานที่เราใช้ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ห้านะครับ ผมใช้พลังงานจนจะหมดแล้ว หมดก๊อกแล้วฮะ แล้วก็พรุ่งนี้คือให้นอน เก้า ชั่วโมงนะครับ และพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ดีของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆที่เติมเข้ามานะครับ มี Wallet ด้วยนะครับ Wallet ก็จะมี Rabbit Rabbit Pay อ่า ตรงนี้ก็จะมีอื่นๆอีกเยอะเลยนะ แล้วก็เรือนนี้ก็มี Quick Release เช่นเดียวกันนะครับ สามารถเปลี่ยนสายนาฬิกาได้แบบง่ายๆนะครับ Memory มีอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ซึ่งก็จะมากกว่าตัว ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ มีอยู่ที่ประมาณ แปด กิก เรือนนี้มี สามสิบสอง กิกเลยนะครับ แล้วก็กันน้ำอยู่ที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ในการใช้งานตัว Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ใช้งานจะเป็น Smart Watch เนี่ยได้ยาวนานสูงสุดประมาณ สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วันแบบ Standby นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนด้วยนะครับ บางคนเปิดแสงสว่างเยอะ มีการฟังเพลงบ้างนิดๆหน่อยๆ อย่างเงี้ย ใช้งานพวกไมโครโฟนกับ speaker มีการเปิดไฟฉาย มันก็อาจจะลดทอนเวลาของมันลงไปนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเต็มระบบแบบใช้งานแบบจริงจังอย่างเต็มที่นะ มันก็จะใช้งานได้สูงสุดประมาณแค่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้แค่ออกกำลังกายเฉยๆ tracking ธรรมดานะครับ ไม่ได้เน้นความละเอียดความแม่นยำของการใช้ จี พี เอส มากมายเท่าไหร่นักนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบหก ชั่วโมง แล้วก็ถือว่ายาวนานทีเดียวนะ ยี่สิบหก ชั่วโมงก็คือเกิน หนึ่ง วันแหละ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกสักนิดนึงครับสำหรับ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เรือนนี้ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กระจก sapphire การใช้หน้าจอ AMOLED นะครับ มีไฟฉายที่เติมเข้ามา มีไมโครโฟน มี speaker นะครับ มีการให้ข้อมูลผ่านเซ็นเซอร์ Gen ไฟว์ นะครับ ที่ให้ข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ preview กันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนาฬิกา Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ จาก Garmin นะครับ ราคาขายก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็แวะกันไปได้ที่ Garmin Store นะครับ หรือตัวแทนจำหน่ายของ Garmin นะครับ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น เป็นแฟนประจำที่ไหนก็ลองติดต่อสอบถามกันไปดูนะครับ เพื่อนๆครับ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ